อ่ะ <coughs> 1 2 3อ่ะเต็มตัวออกเดินทางครับผมวันนี้พงอยู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้พงจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ของการรถไฟนะครับ ซึ่งเปิดการเดินรถระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นการเดินรถจริงครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวพงจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในสถานีกลางอภิวัฒน์นะครับ ว่ามีบรรยากาศยังไง แล้วก็ชมบรรยากาศสดๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ด้านในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับนี้ก็เป็นบริเวณด้านในนะ ก็สามารถมาตรวจสอบ เที่ยวรถหรือว่าขบวนรถได้นะครับ ตรงมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับผม โอเค133เป็น นี่ฮะอีสานรถเร็ว
โปรดทราบท่านใดเป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน
เนาะกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่ง
5 ขไข่ด
รถ
ชดา
ที่ เดิน
8674 กรุงเทพมหานคร
ระหว่างประเทศไทยกับ
กรุณากลับมา
เวียงจันทน์นะครับ ก็จะพ่วงไปกับ
เลื่อนรถของท่านด้วยครับโปรดทราบท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน 5 ขไข่ดชดา
อีสานเร็ว 133 กรุงเทพอภิวัฒน์หนองคายนะครับซึ่งน่าจะถึงหนองคายประมาณสัก
8674 กรุงเทพมหานคร
7:55 นะครับผมแล้วก็ออกจากหนองคายประมาณ
กรุณากลับมา เลื่อนรถของท่านด้วยครับขอบคุณครับ
8:35 นะครับ แล้วก็ถึง เวียงจันทน์เนาะเวียงจันทน์ ก็น่าจะประมาณ 9 โมงเนาะเพื่อนๆนี่ฮะ รถเร็ว133นะครับ ซึ่ง เวียงจันทร์คำสวาทนะครับรถเร็วระหว่างประเทศเนาะ133กรุงเทพอภิวัฒน์คำสวาทนะครับผมเวียงจันทน์เนาะ ก็ จะมีรถชั้น3พัดลมนะครับประมาณ152ที่นั่งนะครับ แล้วก็ รถนั่งเนาะรถนั่งแอร์ก็ประมาณ64ที่นั่ง ส่วนรถนอนนะครับรถนอนก็จะมีรถนอนนะครับก็จะมีประมาณ30ที่นั่งนะครับ แล้วก็อีก2ขบวนนะครับก็จะมีอยู่ที่อุดรนะฮะอุดรที่จะไปถึงเวียงจันทน์นะครับ ก็คือรถเที่ยวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ4ขบวนนะครับไปกลับนะครับผม ก็ไปก็เป็นขบวน133นะครับ ถ้ากลับก็จะเป็นขบวน134นะครับผม และสำหรับค่าโดยสารนะครับ ถ้าเป็นชั้น3ก็จะประมาณ281บาทนะครับ ถ้าเป็นนั่ง ชั้น2แอร์นะครับ ก็ประมาณ574บาทนะครับผม ถ้าเป็นนอนเตียงบนก็ประมาณ784ชั้นบนนะครับ ถ้าเป็นชั้นล่างก็ประมาณ874บาทนะครับเพื่อนๆ ถ้ารายละเอียดยังไงเดี๋ยวพงจะ เขียนไว้ด้านล่างนะครับผมเป็นการเดินทางหรือว่าเวลานะครับผมแล้วก็เป็นราคา ค่าโดยสารของรถระหว่างประเทศกรุงเทพอภิวัฒน์เวียงจันทน์นะครับผม